ณ ท่ามกลางทะเลแห่งหนึ่ง นางผีเสื้อสมุทรกำลังหยอกล้อกับพระอภัยมณี
น้องรักพี่ไพนะ แล้วพี่ล่ะ รักน้องไหมจ๊ะ
เอะ เอะ พี่ก็รักน้องนะจ๊ะ
ถ้ารักน้องก็อยู่ด้วยกันนานๆ อย่าทิ้งน้องนะพี่
ลองคิดถึงดูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนูบ้างหรือยังเปิดใจหน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ฉีกยิ้มหนูก็ละลายทั้งหัวใจ
พระอภัยมณีอยู่กินกับนางผีเสื้อสมุทร แล้วให้กำเนิดสินสมุทร
พ่อจ๋าพ่อจ๋าหนูขอออกไปเล่นนอกถ้ำนะ
ถ้าจะไปก็รีบไป อย่าให้แม่เห็นนะเว้ย
ไม่ต้องห่วงหรอกพ่อ หนูวิ่งไว แม่แก่แล้ว ตามหนูไม่ทันหรอก ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ขณะที่สินสมุทรกำลังว่ายน้ำเล่นกลางทะเล ก็ได้ไปเจอครอบครัวเงือกพ่อ แม่ ลูก
Baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark. Mommy shark doo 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 mommy shark doo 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 mommy shark doo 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 mommy shark.
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ เป็นผีทะเลหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจับไปให้พ่อดูสักตัวดีกว่า
แม่ลูกหนีกันไปก่อนเร็ว ไอ้ลูกยักษ์มันจะมาจับพวกเราแล้ว
วางสปาร์ต้าลง ถ้าไม่อยากแดกบาเลต้ากู ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโททะเทตึกทักตึกทิกทะเททะตึกทิกทิกทะเททะทะเท
ไอ้เด็กทะลึ่ง อย่ามาแต๊ะอั๋งลูกเมียข้านะ
ข้าจะปล่อยลูกเมียเอ็งไปก็ได้ แต่เอ็งต้องตามข้ากลับถ้ำ
แท้จริงแล้วสินสมุทรตกหลุมรักพ่อเงือก จึงอยากพากลับถ้ำนั่นเอง พระอภัยมณีเห็นพ่อเงือกที่สินสมุทรพากลับถ้ำมาก็ตกใจ
ลูกพาใครมาเนี่ย หน้าตาดีนะ แฟนเหรอ
ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ แหมพ่อ หนูยังเด็กอยู่เลยนะ
เป็นพ่อของเด็กคนนี้ใช่ไหม ข้าขอร้องให้ท่านปล่อยข้าไปเถิด ข้ายังมีลูกมีเมียให้กลับไปดูแล
มีลูกสาวป่าว สวยปะ
สวย เอ๊ะ ไม่ใช่ ทำไมท่านบ้ากามทั้งพ่อทั้งลูกแบบนี้เนี่ย
ข้าจะปล่อยเจ้าไปก็ได้ แต่เจ้าต้องพาข้าหนีจากนางยักษ์นะ
ก็ได้ แต่ท่านต้องหลอกนางยักษ์ให้ออกไปจากถ้ำสักเจ็ดวันก่อน เราน่าจะหนีไปถึงเกาะแก้วพิสดารได้ ที่นั่นมีฤๅษีเก่งกล้าอยู่
โอเค เดี๋ยวข้าจัดให้เรื่องหลอกเมียข้าถนัดอยู่แล้ว
นางผีเสื้อสมุทรกลับมาจากหาอาหารก็เข้ากอดพระอภัยมณีด้วยความคิดถึง แต่พระอภัยมณีพยายามปัดป้อง
ทำไมพี่ไม่ให้น้องหอมอะจ๊ะ พี่ไม่รักน้องหรอ
พี่รักน้องนะ แต่เอ่อ น้องตัวเหม็นอะจ๊ะ
น้องตัวเหม็นจริงหรอ สงสัยช่วงนี้กินปลาร้ามากไปหน่อยอะ น้องจะทำยังไงดี
พี่ได้ยินมาว่ามีเกาะร้างอีกฟากของทะเล มีบ่อน้ำหอมมาดามฟิน หนูลองไปแช่ตัวซักเจ็ดวันสิ กลับมาเดี๋ยวพี่จะให้หอม
โอเคจ้ะพี่ น้องจะรีบไปรีบกลับนะ เตรียมแก้มสองข้างรอน้องไว้เลย
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาใจไปถึง
หลังจากที่นางผีเสื้อสมุทรออกจากถ้ำ ครอบครัวเงือกก็กลับมาหาพระอภัยมณี
ฉันมีนามว่าฮิโนะลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชียบนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะ
เตียงตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด้เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง
นี่แหละคือลูกเมียของข้า
อืม ลูกสาวสวยจริงๆด้วย
เฮ้ย อย่ามัวจ้องตากันสิ เดี๋ยวเมียยักษ์ของท่านก็ตามมาทันหรอก
โอเค งั้นข้าจะหนีไปกับลูกสาวเจ้า ฝากสินสมุทรไว้ที่พวกเจ้าผัวเมียนะ แต่ให้ข้ากับลูกสาวเจ้าหนีไปก่อน ส่วนพวกเจ้าดูต้นทางให้ด้วย
เอาแบบนั้นก็ได้ พวกเรารีบรีบหนีกันเถอะ
ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรที่กำลังแช่ตัวในบ่อน้ำหอมได้สามวัน ก็รู้สึกไม่ทันใจ จึงตัดสินใจดื่มน้ำในบ่อน้ำหอมจนหมดบ่อ แล้วรีบกลับไปหาพระอภัยมณีด้วยความกระดี๊กระด๊า
พี่ไพจ๋า พี่ไพอยู่ไหน มาให้น้องหอมเร็วๆ เอ๊ะ ทำไมหินปิดปากถ้ำเปิดอยู่ หรือพี่ไพจะหนีไปแล้ว โอ๊ย น้องไม่ยอม น้องจะไปหาพี่เดี๋ยวนี้แหละ คิดจะมีเมียใหม่เหรอ เดี๋ยวเจอดีแน่
นางผีเสื้อสมุทรตามมาเจอพ่อเงือก แม่เงือก และสินสมุทรกลางทาง
นางยักษ์แก่ อย่ามาทำร้ายผัวฉันนะ
ถอยไปนะเงือกแห้ง ฉันไม่ได้สนใจผัวแก่ๆของแกหรอก
ปากเสีย มาว่าผัวฉันได้ไง แกตาย
เมียจ๋าอย่าตายนะไม่
แม่จ๋า แม่ฆ่าพวกเขาทำไมอ่ะ
ไอ้หมุด ไอ้ลูกไม่รักดี เอ็งพาพ่อหนีแม่ไปใช่ไหม
ก็แม่แก่ ตัวก็เหม็น หนูอยากได้แม่สวยสวย
อ๋อ อยากได้แม่ใหม่ใช่ไหม งั้นแม่แก่ๆนี่แหละจะฆ่าเอ็ง ไปหาแม่ใหม่ในชาติหน้ากันละกัน
นางผีเสื้อสมุทรตามมาจนถึงเกาะแก้วพิสดาร แต่ฤๅษีผู้เป็นเจ้าของเกาะได้เสกเวทมนตร์ขวางไว้
นานๆวัน
ฮ่าฮ่าฮ่าคิดจะเข้าเกาะข้ามันไม่ง่ายหรอกนะ
ไอ้แก่หลังโก่ง ถอยไปเลยนะ แกจะตายอยู่แล้วยังเสือกเรื่องชาวบ้านอีก
อ้าว นางยักษ์ปากหมา อย่างนี้ต้องเจอลูกอมเสก
ยิงปืนยิงเธอดังปิ้วปิ้วปิ้วโดนใจดวงจิ้วจิ้วจิ้วเธอเลยฉันบอกชิวชิวชิวชูมือขึ้นมาหมุนติ้วติ้วติ้ว
ไม่เจ็บไม่ปวดสักนิด มีวิชาแค่นี้เองเหรอ ไหนว่าเก่งนักไง
ดื้อด้านนัก งั้นอย่างนี้ต้องเจอขนมเสก
ปังปังปังกะละมังสักผ้าปังเดอลาผ้าแซกะละมังปังปังปังกะละมังสักผ้าปังเดอลาผ้าแซกะละมัง
น้องยักษ์กลับไปเถอะ พี่จะต้องกลับบ้านเมืองของพี่แล้ว
พี่ไพจ๋ากลับมาหาน้องเถอะ
อกข้าสถานหัวใจแลกลานมาเธอชะนี โอ้สุดชีวิตพระอภัยมณีพี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้าเป็นยักษ์ แต่ใจพักรักไม่เสื่อมคลายต่อให้อดตายไม่คิดทำร้ายกายพี่บอบช้ำกลับมาเถิดนะแก้วตาของข้า ดวงมณี ผีเสื้อยักษ์สียอมพลีทั้งกายใจไม่คืนคำร้องไห้วิงวอนน้ำตาเป็นทรายไม่อาจเปลี่ยนใจดับไปเพียงระกำ บอกปีสังหารให้ตายก็ยังรัก จะหักใจ
น้องดื้ออย่างนี้ พี่ต้องเป่าปี่ไล่น้องกลับแล้วนะ
โอ้ยพี่ น้องปวดเหลือเกิน โอ้ย
หลังจากนางผีเสื้อสมุทรตาย พระอภัยมณี นางเงือก และสินสมุทร ก็อยู่อาศัยบนเกาะพิสดารอย่างมีความสุข
อย่าไปน่ารักใครยิ่งนะไอ้เต้าของฉัน ห่วงเธอที่สุด number one หวานใจ หยุดความน่ารักเอาไว้เท่านั้นเดี๋ยวฉัน
น้องเงือกจ๋า พ่อแม่ของน้องก็ตายหมดแล้ว ต่อจากนี้พี่จะเป็นคนดูแลน้องเองนะ
ก็ได้จ้ะ พี่ต้องรักน้องให้มากมาก ดูแลน้องให้ดีด้วยนะ
จ้า น้องคนสวย พี่จะเอ็นดูน้องให้มากๆเลย
เรานี่เก่งจริงๆ หาแม่ใหม่ได้สวยสะบัดเลย
มีพระรามก็ต้องมีสีดา มีรจนาก็ต้องมีสังทอง มีขุนแผนก็ต้องมีวันทอง มีไกลทองก็ต้องมีตะเภาแก้ว มีหนุมานมีสุพรรณมาชา มีพระเจ้าตาก็ต้องมีสุสาครผีเสื้อสมุทรมีพระอภัยมานอนเฮ้ยพี่เรียกผิดตอนมีพระอภัยมานีมีแฟนยังนามว่านางมนโทกับยักษ์ตัวใหญ่โตนามว่าโทสกัน มีวิมาลาก็ต้องมีชาละวันแก้วนามาของฉันก็ยังมีพระปิ่นทอง ได้แต่อิจฉาตัวละครวรรณคดีไทย ที่ใครก็มีหวานใจ แต่ทำไมตัวเราไร้คู่ เฝ้าแต่ภาวนาว่าสักวันเราต้องมีคู่ ถ้าไม่มีนักคอยดู จะไปสู่ของให้นางชีสู่กา